ทุกคนเดี๋ยววันนี้ Wander Warehouse จะมาสอนจิ้มขนเฟลเป็นนกจิ๋วนะคะ งาน Needle felting หรือการจิ้มขนเฟลคือการใช้ขนเฟลแบบนี้มาจิ้มจิ้มด้วยเข็มพิเศษนะคะ ให้ขนติดเป็นก้อนเอามาทำเป็นตุ๊กตาสัตว์เล็กๆแบบน้องนกนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะจิ้มเป็นโครงรูปทรงคร่าวๆของนกก่อน โดยใช้เป็นก้อนขนสีขาวนะคะ แล้วคือเอาก้อนขนมาจำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาขยุมขยุมแล้วก็ใช้เข็มนะคะ จิ้ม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 ลงไปเรื่อยๆนะคะ เข็มมันจะทำให้ก้อนขนมันติดเป็นก้อนนะคะ เราจะทำเป็นรูปทรงออกมาคล้ายๆเป็นไข่รีๆแบบนี้ค่ะ โดยปลายด้านหนึ่งของวงรีเราจะปักให้แบนแหลมจะเป็นหางของน้องนะคะ จากนั้นเอาก้อนขนอีกก้อนมาปักเป็นทรงกลมเล็กๆนะคะ เป็นหัวค่ะ พอได้ทรงกลมหัวแล้วเราเอามาติดกับส่วนคอนะคะ แล้วก็เอาเข็มนะคะ จิ้มตรงรอยต่อเยอะๆนะคะ เพื่อให้สองส่วนนี้ติดกันค่ะ จากนั้นเอาก้อนขนกระจุกเล็กๆมาพันรอบคอนะคะ แล้วจิ้มเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของคอ ทำไปเรื่อยๆจนได้เป็นรูปทรงนกประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราได้ทรงตัวของน้องแล้วนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาตกแต่งเพิ่มเติมกันนะคะ เราติดตามได้ค่ะ